อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับระบบกำลังสำรองของสหรัฐรวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ เมื่อคุณจะได้รับถ้าเป็น ยู เอส Army Reserve หรือกำลังสำรองของสหรัฐนะครับ แน่นอนนะครับว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นกองทัพที่มีแสนยานุภาพทางทหารเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกมาอย่างยาวนาน การจะเป็นผู้นำทางด้านนี้ได้เนี่ยนอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางทหารแล้วเนี่ยก็ต้องมีระบบการบริหารจัดการบุคลากรในกองทัพได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยปัจจุบันรูปแบบของการเป็นทหารในสหรัฐเนี่ยจะมี สอง รูปแบบใหญ่ๆนะฮะก็คือแบบแรกเนี่ยก็คือ Active Army แบบสองเนี่ยคือ Army Reserve นะครับ Active Army เนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือเป็นเหมือนพนักงานบริษัท Full Time หรือเป็นทหารอาชีพที่ทำงานแบบ Full Time Army Reserve เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับพนักงานบริษัทแบบ Part Time นั่นเองนะครับ โดยสิทธิประโยชน์ของการเป็น Army Reserve หรือกำลังสำรองของกองทัพสหรัฐเนี่ย ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถแบ่งเวลาทำอาชีพภาคพลเรือนได้นะครับ หรือสามารถแบ่งเวลาไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย และอาจได้รับทุนการศึกษาด้วย นอกไปจากนี้เนี่ยยังได้รับสิทธิด้านการรักษาสุขภาพนะครับ อีกและอีกเอ่อสิทธิประโยชน์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือสามารถเลือกหน่วยทหารที่ต้องการได้นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมเลือกใกล้กับ ภูมิลำเนาของตนเองนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ มากๆเลยทีเดียว เอาง่ายๆคือ Army Reserve เนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้คนที่อยากเป็นทหารนะครับ แต่ยังอยากใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่น ก็คืออาจจะมีธุรกิจด้วย อยากเรียนในมหาลัยด้วย แต่อยากรับใช้ชาตินะครับ อยากเป็นทหาร อยากได้รับประสบการณ์ของทหารเนี่ย ก็มาเป็น Army Reserve ได้ โดยที่คุณยังไม่ได้เสียชีวิตภาคพลเรือนไปทั้งหมดนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเนี่ยกองทัพสหรัฐเนี่ยก็จะได้กำลังพลที่มีความรู้ทั้งภาคพลเรือน และภาคทางทหารนะฮะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ เพราะว่ากำลังสำรองเนี่ย ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อทำการรบนอกประเทศอย่างเดียว อย่าลืมนะครับว่าในช่วงเวลาที่ถ้ามีสงครามใหญ่จริงๆเนี่ย ทหารหลักเนี่ยเขาต้องไปรบถูกไหมครับ แต่ทหารกำลังสำรองเนี่ยก็อาจจะไว้เป็นกองหนุนในยามที่กำลังหลักไม่พอ หรืออาจจะใช้ดูแลความสงบเรียบร้อยในประเทศด้วยก็ได้ อ่ะ เรามาดูสวัสดิการที่น่าสนใจด้านสุขภาพกันบ้าง หลักๆก็จะมีประกันสุขภาพราคาประหยัดนะครับ ประกันสุขภาพ ทั่วไป แล้วก็ประกันสุขภาพด้านฟันราคาประหยัด ใครอยากรู้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะแนบเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ก็ดูได้ที่ Go Army Reserve Benefit Healthcare นะฮะ ที่ผมแนบลิงก์ไว้ให้ มาดูในส่วนของสวัสดิการด้านการศึกษากันบ้าง ถ้าคุณเป็น Army Reserve นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Army Reserve เนี่ย เอ่อ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากมหาวิทยาลัย หรือเป็นเด็กมหาวิทยาลัย ของไทยเองเนี่ยก็จะมีรดปีสี่ปีห้าที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเท่าที่เท่าที่ทราบเนี่ยรดปีสี่ปีห้าน่าจะยังไม่มีทุนการศึกษาให้เหมือนกับกองทัพสหรัฐมีนะครับ โดยกองทัพสหรัฐเนี่ยจะมีทุนการศึกษาสำหรับ เอ่อ กำลังสำรองที่เรียนมหาลัยด้วยดังต่อไปนี้ จะเป็นทุนการศึกษารายปีนะครับ หรือตลอดหลักสูตร และอีกทุนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทุน ยู เอส Army Reserve Minuteman Scholarship นะครับ ทุนตัวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าผ่านเงื่อนไขทุนเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการบรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตรหลังจากสำเร็จการศึกษา ซึ่งจะเป็นนายทหารสัญญาบัตรในหน่วย Army Reserve หรือกองหนุนนั่นเอง และอีกทุนหนึ่งก็คือทุน Guarantee Reserve Force Duty หรือตัวย่อ จี อาร์ เอฟ ดี เนี่ยก็คือจะเป็นทุนที่จ่ายค่าศึกษาเล่าเรียนแบบเต็มจำนวน รวมไปถึงสิทธิอื่นๆอีกด้วย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าค่าเรียนมหาวิทยาลัยในสหรัฐเนี่ยแพง ยิ่งถ้าเป็นมหาวิทยาลัย Ivy League Harvard มอดังๆ อะไรอย่างเงี้ยแพงมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเลือกเข้าโปรแกรมกำลังสำรองนะครับ เพราะอย่างที่บอกก็คือใช้ชีวิตภาคพลเรือนได้ มีประสบการณ์ทางทหารได้ มีสิทธิ์ได้รับทุนนะก็แบ่งเบาภาระทางบ้านได้เหมือนกัน ใครที่อยากดูสวัสดิการเพิ่มเติมก็ไปที่ Go Army Reserve Benefit หรือลิงก์ที่ผมแนบให้นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณสมบัติถ้าอยากจะเป็น Army Reserve ของอเมริกามีอะไรบ้างโดยพื้นฐานนะฮะจากจามเออขออภัยครับตามจากเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกไว้เลยว่ามีสถานะเป็นพลเมืองสหรัฐ หรือได้รับการอนุญาตให้อยู่อาศัยแบบถาวรสำหรับคนต่างชาตินะ มีอายุระหว่าง สิบเจ็ด ถึง สามสิบสี่ ปีนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเป็นบุคคลที่มีจริยธรรมยึดมั่นในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยของสหรัฐนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโปรแกรมกำลังสำรองหรือ Army Reserve เนี่ยไม่ได้มีให้สำหรับคนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้บุคคลที่เคยเป็นทหารประจำการ เช่น คนที่อาจจะเคยเป็น Active Army หรือเป็นทหาร Full Time เนี่ย แต่ภายหลังเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตแบบพลเรือนด้วย ใช้ชีวิตที่ยืดหยุ่นด้วย ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็น Army Reserve ได้นะครับ โดยจะได้รับสิทธิสวัสดิการหลาย ๆ อย่าง เช่น มีสิทธิหลายอย่าง เช่นเลือกหน่วยบรรจุที่เราต้องการได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะเลือกหน่วยบรรจุใกล้บ้านนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ โดยผมเท่าเท่าที่ผมรู้จักมานะครับ จากตัวผมเองที่เคยเป็นอดีตข้าราชการทหาร เพื่อนๆที่เป็นข้าราชการทหารเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเลือกได้ก็จะนิยมเลือกหน่วยที่ใกล้ภูมิลำเนาบ้านเรามากที่สุดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโปรแกรมของสหรัฐเนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้ก็คือ ถ้าคุณเป็นทหารประจำการมาก่อน อ่า วันหนึ่งอาจจะอยากปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตก็ปรับไปเป็น Army Reserve ได้นะครับ ได้สิทธิสวัสดิการไปทำชีวิต เอ้ยขอไปครับ ไปทำอาชีพภาคพลเรือนได้ อ่า ได้เป็นทหารด้วย แล้วก็ได้เลือกหน่วยใกล้บ้านได้ด้วย อ่า ใช่ไหมครับ ประเทศก็ได้กำลังพลเพิ่มขึ้นนะมีจำนวนทหารเพิ่มขึ้นเพื่อความมั่นคงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อกำลังพลเนี่ยก็ยังมีโอกาสไปทำงานอาชีพอื่นได้เหมือนกัน อันนี้คือระบบของสหรัฐนะครับ ซึ่งน่าสนใจก็ใน part อื่นๆเนี่ยจะมาพูดถึงว่าถ้าเอ่อ Active Army ของสหรัฐเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น Army Reserve เนี่ยจะมีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้าง รวมไปถึง National Guard นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น Army Reserve ได้นะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ดูจากอันนี้เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาจากในเว็บไซต์โดยตรงนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ